สวัสดีค่ะ พวกเราเอ่อจะมานำเสนอวิชาปรัชญาและพุทธทาสศึกษาเรื่องประวัติศาสตร์ของศาสนาอิสลามนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวธิดารัตน์ พิมลหนึ่งศูนย์หกเจ็ดค่ะ
ค่ะ ดิฉันนางสาวรณวีสมุทรสารันหนึ่งศูนย์สี่เจ็ดค่ะ
ค่ะ ดิฉันนางสาวชัยฤกษ์หนึ่งศูนย์ห้าสองค่ะ
ค่ะ ดิฉันนางสาวสุรัตราปานรัตน์หนึ่งศูนย์หกหกค่ะ
ดิฉันนางสาวศิริต้า พืชชน หนึ่งศูนย์เจ็ดแปดค่ะ
ดิฉันนางสาวพัชราสราเพชรหนึ่งศูนย์สี่หนึ่งค่ะ ดิฉันนางสาวภัสรารามีคนหนึ่งศูนย์เจ็ดสามค่ะ และดิฉันนางสาวสาลิดาสุขอ่อนค่ะหนึ่งศูนย์ห้าเก้าค่ะ
เอ่อเชิญฟังการนำเสนอได้เลยค่ะ ค่ะ ประวัติศาสตร์ศาสนาอิสลามนะคะ ศาสนาอิสลามเป็นศาสนาสำคัญศาสนาหนึ่งของโลก เป็นศาสนาประเภทประเภทเอกเทวนิยม นับถือพระเจ้าองค์เดียวคือพระอัลเลอฮ์โดยมีท่านนบีมูฮัมหมัดเป็นศาสดานะคะ และเป็นผู้ประกาศศาสนา ศาสนาอิสลามไม่มีพระหรือนักบวช เพื่อทำหน้าที่ประกอบพิธีกรรมและเผยแพร่ศาสนาโดยเฉพาะ เช่นอิหม่ามก็เป็นเพียงผู้นำในการนมัสการพระเจ้า มิใช่พระที่ทำหน้าที่เป็นกลางระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์ ศาสนาอิสลามนะคะ เป็นศาสนาที่ถือกำเนิดกำเนิดขึ้นในนครมักกะฮ์ประเทศซาอุดิอาระเบียหลังพุทธศักราชประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสาม ปีค่ะ ผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามเรียกว่ามุสลิม ซึ่งแปลว่าผู้ที่ผู้แสวงหาสันติหรือ ผู้ที่อยู่ในความยำเกรงของประสงค์ของพระเจ้า
ค่ะคัมภีร์ทางศาสนาอิสลาม คัมภีร์ทางศาสนาอิสลามเรียกว่าอัลกุรอาน คัมภีร์นี้ถือเป็นวจนะภาษาของพระเจ้าที่ท่านได้ประทานแก่มวลมนุษย์ทางผ่านทางท่านศาสดามุฮัมมัด ซึ่งเป็นบุคคลที่พระเจ้าอัลเลาะห์ทรงเลือกให้ทำหน้าที่ประกาศศาสนา และเป็นผู้นำให้การปฏิบัติศาสนกิจตามคำสอนของพระองค์ค่ะ ค่ะคัมภีร์อัลกุรอานนะคะ แปลว่าคัมภีร์สายสาธยายมนต์มี สามสิบ ภาค หนึ่งร้อยสิบสี่ บท เป็นแนวทางการปฏิบัติสำหรับบุคคลและสังคมมีคำสอนเกี่ยวกับการทำความดี การดำเนินชีวิตอยู่ร่วมกัน การแต่งงาน ความตาย อาชีพ การทำมาหากินค่ะ ค่ะ ภาษาที่ใช้ในการบันทึกอัลกุรอานคือภาษาอาหรับค่ะ ในข้อความคัมภีร์เป็นภาษาที่ไพเราะไม่ใช่ร้อยแก้วหรือร้อยกรองค่ะ แล้วก็มีสัมผัสในแบบของตัวเอง คัมภีร์แบ่งออกเป็น หนึ่งร้อยสิบสี่ บท แต่ละบทเป็นโองการหรือวรรคมีทั้งหมด หกพัน โองการค่ะ
นิกายสำคัญของศาสนาอิสลาม หนึ่ง นิกายซุนนีหรือซุนนะห์จะเคร่งครัดตามหลักปฏิบัติของคัมภีร์อัลกุรอาน และยอมรับผู้นำสี่คนแรก ซึ่งเป็นผู้ใกล้ชิดท่านศาสดาเท่านั้น มักจะนับถือในประเทศอินโดนีเซีย มาเลเซีย และและประเทศไทย สอง นิกายชีอะห์หมายถึงพรรคพวกของท่านอาลีนั่นเอง นิกายนี้ถือว่าท่านอาลีบุตรเขยของท่านมูฮัมหมัดคนเดียวเท่านั้นที่เป็นผู้ที่ถูกต้อง ส่วนใหญ่จะนับถือในประเทศอิหร่าน อิรัก และเยอรมัน อินเดีย และทวีปแอฟริกาด้านตะวันออกค่ะ
สัญลักษณ์ของศาสนาอิสลามนะคะ ก็คือดาวกับเดือน ซึ่งดาวคือเครื่องหมายนำทางบอกทิศทางเมื่อมนุษย์ต้องเดินทางกลางทะเลหรือทะเลทราย ชาวอาหรับสมัยก่อนเดินทางตอนกลางคืน เพราะกลางวันอากาศกลางทะเลทรายร้อนมาก ดาวคือเครื่องหมายบอกทิศทางในการเดินทางค่ะ เดือนนะคะคือเครื่องหมายของกาลเวลา เดือนส่งผลถึงระดับน้ำขึ้นลงที่แตกต่างกัน เดือนคือการกำหนดเวลาเริ่มต้นของเดือนใหม่และสิ้นและสิ้นสุดเดือนเก่าค่ะ เดือนคือเวลาที่ผ่านไปที่มนุษย์ต้องใคร่ครวญถึงการกระทำของตนเอง และเดือนที่สำคัญที่สุดที่เป็นสิริมงคลที่สุดของมุสลิมคือ เดือนรอมฎอนที่ต้องอาศัยการดูดวงจันทร์เพื่อเข้าสู่เดือนแห่งการถือศีลอดค่ะ
หลักคำสอนพื้นฐานของศาสนา หลักการของอิสลามแบ่งออกเป็นสองส่วนใหญ่ ๆ ได้แก่ หนึ่ง หลักการอันเป็นข้อบังคับสำหรับบุคคล ได้แก่ หลักการพื้นฐานอันจำเป็นสำหรับมุสลิมทุกคนจะต้องรู้ ต้องประพฤติ เริ่มตั้งแต่อายุสามขวบเป็นต้นไป สอง หลักการอันเป็นข้อบังคับสำหรับสังคม ได้แก่หน้าที่ต่างๆทางสังคม ซึ่งนับตั้งแต่สังคมหน่วยเล็กที่สุดคือครอบครัว จนถึงสังคมหน่วยใหญ่คือประเทศชาติค่ะ
หลักการอันเป็นข้อบังคับ ได้แก่ หนึ่ง หลักศรัทธาอุปการ ได้แก่ ศรัทธาต่อพระอัลเลาะห์ ศรัทธาต่อเทพบริวารของพระอัลเลาะห์ ศรัทธาต่อคัมภีร์ทั้งหลาย ศรัทธาต่อบรรดาศาสนทูต ศรัทธาต่อวันพิพากษา ศรัทธาในการกำเนิดสภาวะโลกและชีวิต สอง หลักบัญญัติห้าประการ ได้แก่ ปฏิญาณตน มุสลิมต้องกล่าวปฏิญาณตนว่า ข้าพเจ้าขอปฏิญาณตน ไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลเลาะห์ และแท้จริงมูฮัมหมัดเป็นศาสนทูต สอง การละหมาดคือการนมัสการ สาม การถือศีลอดในเดือนรอมฎอน สี่ การบริจาคซะกาต ห้า การประกอบพิธีฮัจญ์ หลักธรรมคุณความดี คือกำหนดว่าสิ่งใดที่ควรปฏิบัติและสิ่งใดต้องละเว้น ข้อกำหนดเหล่านี้ปรากฏอยู่ในคัมภีร์อัลกุรอาน ซึ่งแบ่งแยกเป็นสองตอน คือตอนกระทำที่อนุญาต เรียกว่า เรียกว่าฮัลลาล และการกระทำที่ต้องห้าม เรียกว่า ฮารอม
วันสำคัญทางศาสนาอิสลามนะคะหนึ่งวันอีดคือวันเฉลิมฉลองในศาสนาอิสลามค่ะ ได้แก่หนึ่งวันอิดหนึ่งวันอีดิลฟิตรีตรงกับวันที่หนึ่งเดือนเชาวาลค่ะสองคือวันอีดิลฮัดฮาตรงกับวันที่สิบเดือนซุลฮิญญะห์ค่ะสองนะคะคือวันขึ้นศักราชใหม่อิสลามค่ะ การกำหนดปีฮิจเราะห์ศักราชท่านศาสดามูฮัมหมัดอพยพไปถึงนครมะดีนะห์ในวันจันทร์ที่สิบสองค่ะสามคือวันฮาชูรอค่ะ คือวันที่สิบของเดือนมูมูฮัรรอม เป็นวันที่ศาสดามูฮัมหมัดได้ถือศีลอดค่ะ และส่งเสริมให้มุสลิมปฏิบัติตามค่ะ
ห้า วันมาลิดนบี วันคล้ายวันเกิดของท่านศาสดามูฮา มุ มูฮัมหมัด คือวันจันทร์ที่ สิบสอง เดือนรอนบีอุลเอาวัล ตรงกับวันที่ ยี่สิบ เมษายน คศ ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด พศ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสี่ และท่านได้เสียชีวิตในวันจันทร์เดือนรอบีอุลเอาวัล คศ สิบเอ็ด ตรงกับวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด มิถุนายน คศ หกร้อยยี่สิบสาม พศ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก รวมอายุได้ หกสิบ สาม ปี หก วันมีระตรงกับวันที่ ยี่สิบเจ็ด ของทุก ของเดือนรอน เป็นวันที่ท่านศาสดามูฮัมหมัดได้เดินทางจากนครมักกะไปยังมัสยิดอัล กันซอ กรุงเยรูซาเล็ม ประเทศปาเลสปาเลสไตน์ เจ็ด วันจันทร์และวันพฤหัสท่านมุส ท่านศาสดามูฮัมหมัดได้กล่าว การงานจะถูกนำเสนอณ วันฮาลอในวันจันทร์และวันพฤหัสดังนั้นฉันจึงชอบที่จะ ให้การทานของวันฉันนำ ได้โดยถือศีลอด แปด วันศุกร์ท่านฮะมูฮัมหมัดได้กล่าวว่าผู้ใดที่อาบน้ำละหมาดโดย เขาอาบน้ำละหมาด อย่างดีแล้วจะเข้าไปละหมาดค่ะ